ดีใจมากค่ะปลื้มปิติดีใจ ที่ท่านจะมา ในเมืองพิจิตรเรา ท่านมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ หลายสิบปีแล้วค่ะแต่ตอนนี้ท่านเป็นในหลวงท่านได้มานี่ดีใจปลื้มปิติมากเลยค่ะ
ปลื้มปิติยินดีมากเลยที่ในหลวงนานๆจะมาพิจิตรสักครั้งอ่ะ มาชาว ประชาชนชาวพิจิตรเนี่ยยินดีมากที่พระเจ้าอยู่หัวจะมาเสด็จมาเยี่ยมเยียนชาวพิจิตรอ่ะ
ดีใจค่ะ อยากเห็นพระองค์และอยากไปรับเสด็จค่ะ
หนูดีใจมากค่ะ ที่ในหลวงจะเสด็จมาพิจิตรเพราะ ในชีวิตหนูไม่หนูเคยเห็นท่านแต่ในทีวีหนูไม่เคยเห็นตัวจริงเลยค่ะ
ดีใจมากครับที่ในหลวงจะเสด็จมาพิจิตร